สวัสดีพี่น้องสายเลือดบล็อกเชนทุกคนนะครับ วิดีโอนี้เราจะมาพูดถึงประเด็นใหญ่ๆ อย่างประเทศจีนสหรัฐอเมริกา และล่าสุดฮ่องกงมีข่าวออกมานะครับ ซึ่งน่ากลัวนิดนึงเกี่ยวกับวงการ Cryptocurrency เอาล่ะ ก่อนอื่นเลยต้องขอเรียนเพื่อนๆหลายคนวันนี้เห็นข่าวเกี่ยวกับจีนเยอะมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบทความวิดีโอทั้งภาษาไทยและภาษาเทศนะครับ วันนี้ขออนุญาตผ่าลึกนิดนึง เพราะว่ามันมีอะไรที่ลึกไปกว่านั้นที่คนใหม่ที่เพิ่งเข้ามาเทรดเนี่ยอาจจะยังไม่เข้าใจและดูหนังไม่ได้เต็มเรื่องเหมือนกับคนที่เข้ามาเทรดก่อนปี 2017 นะครับ วันนี้เราเห็นแค่ตอนพระเอกยิงตาย แต่หนังทั้งเรื่องเนี่ยเรื่องราวลึกๆเนี่ยมันเป็นยังไง เราจะมาอธิบายคุยกันแบบภาษาชาวบ้านชาวบ้านให้ทุกคนเข้าใจนะครับ ก่อนอื่นผมขออนุญาตเคลียร์ข่าวสหรัฐอเมริกาก่อน ตอนนี้มีข่าวปลอมหรือข่าวที่อาจจะมีการแปลบิดเบือนออกมาเยอะมากๆ จนมันทำให้หลายคนเนี่ยงง เพราะว่า FUD มันเข้ามาเยอะนะสหรัฐอเมริกา 10,000 เหรียญการโอนกันอะไรเนี่ย เพื่อนๆจำได้ใช่ไหม สัปดาห์ที่แล้ววันพฤหัสคุณเจเน็ตเยเลนนะครับสตรีเหล็กของคลังสหรัฐอเมริกา เธอออกมานำเสนอเฉยๆนะครับนำเสนอเฉยๆว่าควรจะมีนโยบายในการทำกฎออกมานะครับสำหรับคนที่ต้องการจะโอน Cryptocurrency เกิน 10,000 ดอลลาร์สหรัฐ ให้มีการรายงาน ไม่ได้มีการเสียภาษี ทั้งหมดเนี่ยข่าวใหญ่ๆทั้งหมดจากทุกศูนย์ข่าวเนี่ยมันมีความหมายสำคัญแค่บรรทัดเดียว จะอ่านอีกรอบให้เคลียร์ตรงนี้นะครับ เพราะว่าตอนนี้มันเยอะมากๆเลย The Treasury Department on Thursday announced that it is taking steps to crack down on cryptocurrency markets and transactions นะครับคลังของสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับได้ออกมาพูดว่าจะมีการเสนอนโยบายปราบปรามในเรื่องของ transaction เกี่ยวกับ cryptocurrency and said it will require any transfer worth $10,000 or more to be reported to the Internal Revenue Service นะครับ ก็จะให้มีนโยบายว่าคนที่โอนเนี่ยนะครับควรจะรายงานให้กับ Internal Revenue Service หรือสรรพากร ถ้ามีการโอนเกิน 10,000 ดอลลาร์สหรัฐ ทั้งหมดนี้ 1. ไม่ใช่กฎหมายยังไม่เกิดขึ้นเป็นแค่นำเสนอ 2. คนที่มี Cryptocurrency เกิน 10,000 ดอลลาร์สหรัฐนะครับ ไม่ต้องเสียภาษี คุณจะโอนไปถึงดาวอังคาร คุณก็ไม่เสียภาษี เพียงแต่เขาอยากให้รายงานกับสรรพากรเท่านั้นเอง ตอนนี้ข่าวความที่มันแบบรวมมิตรกันเข้ามาในเครื่องปั่นเนี่ย มันกลายเป็นว่ามีเกินต้องเสียภาษี โอนต้องเสียภาษี ไม่ใช่นะครับ เพื่อนๆต้องระวังข่าวนี้ให้ดีนะครับ ผมเห็นแบบเยอะมากๆเลย เหตุผลที่บางทีผมไม่เอาข่าวออกมาทันทีเนี่ย คือผมรอให้หิมะมันตกเต็มที่ก่อนแล้วค่อยเอา snowmobile ออกมานะ เพราะว่าคืออยากจะเข้าถึงผลึกข่าวกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ เอาละ เช่นเดิมถ้าไม่มีการ ขายและทำกำไร หรือไม่มีการนำไปใช้ซื้อของไม่ต้องเสียภาษีข่าวอเมริกาจบไป มาข่าวจีนนะครับ ข่าวจีนตอนนี้ เราเห็นแล้วเพื่อนๆเห็นทั้งวันแล้วนะเปิด Twitter เปิด Face เปิดอะไรมาเนี่ยจีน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  แบนอะไรแบนในเรื่องของการขุดนะครับ นั่นคือข่าวนะครับ ทีนี้ ขอพูดเรื่องลึกนิดนึงในเรื่องของจีนนะว่าเขามีนโยบายเป็นยังไงตื้นลึกหนาบางเป็นยังไงแบบคร่าวๆนโยบาย หลักๆตั้งแต่พรีเมียร์สีจิ้นผิงมาดำรงตำแหน่ง ในประเทศจีนมาเป็นผู้นำประเทศจีนเนี่ยนะครับ หนึ่งในนโยบายสำคัญของเขาก็คือการทำโซนนิ่ง การจัดการว่าโซนนี้จะเป็นโซนอุตสาหกรรมนี่คือที่อยู่นี่คือคุณจะไปขุด Bitcoin ก็ไปขุดไปนี่คือนะเสื้อผ้าแฟชั่นเขาต้องการจัดการโซนนิ่งให้ดีเพราะก่อนหน้านี้มันค่อนข้างที่จะเละตุ้มเป๊ะนะครับไม่ว่าเราจะมองเกี่ยวกับประเทศจีนยังไงตอนนี้สิ่งที่เขาทำอยู่คือพยายามจัดระเบียบของประเทศเขาให้ดี นะครับ และหนึ่งในนั้นก็คือการทำโซนนิ่งในเรื่องของการขุด Bitcoin จีนไม่ได้ออกมาบอกว่าห้ามขุด Bitcoin นะเพื่อนๆอย่างงกับข่าวนะ ตอนนี้มันเยอะมากๆ FUD มันเยอะมากๆความกลัวความลังเลความอะไรเนี่ยทำให้แบบเรางงว่าสรุปคืออะไร จีนไม่ได้มีการบอกห้ามหยุด นะครับจีนแค่ต้องการทำโซนนิ่งว่าคุณไปขุดที่นี่นะครับ ข่าวนี้เป็นข่าวฟ้าผ่าไหม เหมือนกับข่าวแบบบ้านเราเนี้ยเด้งผู้กำกับฟ้าผ่าวันรุ่งขึ้นไปช่วยราชการที่นี่ไม่ใช่นะครับข่าวนี้เป็นออกมานานแล้วประเทศจีนต้องการให้เจ้าของเหมืองต่างๆเนี่ยร่วมมือมาเป็นปีๆแล้วว่าเฮ้ยช่วยรบกวนย้ายไปอยู่ตรงนี้หน่อยนะให้ห่างไกลผู้คนให้อะไรหน่อย 1 2 จีนต้องการผลักดันในเรื่องของ renewable energy เช่นกันนะครับต้องการใช้คือไม่ใช่หลับหูหลับตาให้ปล่อยให้มันใช้พลังงานถ่านหินไปให้มีผลต่อเรือนกระจกให้มีผลต่อสิ่งแวดล้อมไปไม่ใช่นะครับ ใครที่เคยไปประเทศจีนจะเข้าใจที่ผมพูด 100% นะเอาง่ายๆอะ รถยนต์พลังงานไฟฟ้ารถเมล์รถอะไรก็ตามในประเทศจีนเนี่ยจักรยานรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยเป็นไฟฟ้า แบบเยอะมากๆอ่ะ เป็นอันดับหนึ่งของโลกอ่ะในเรื่องของการ implement รถไฟฟ้านะครับการใช้ renewable energy อ่ะเช่นกันกับในเรื่องของการขุด Bitcoin นะครับเพราะฉะนั้นอย่าให้ข่าวนี้ทำให้เรางงนะครับเพราะแบบผมเห็นแล้วแบบโอ้โหผมแบบเฮ้ยงงเลยบางข่าว ออกมาอย่างเงี้ยนะครับมันไม่ตรงมันไม่ใช่หนังเต็มเรื่องอ่ะนะครับ เอาล่ะ ตอนนี้เจ้าของเหมืองในหลายประเทศก็ได้มีการอะไร มีการโยกย้ายส่วนหนึ่งแล้ว และบางส่วนก็จะเป็นในเรื่องของย้ายฐานแม้กระทั่งไปขุดในต่างประเทศนะครับ ผมมองว่าข่าวจีนทั้งหมดเนี่ยนะครับเพื่อนๆผมสรุปให้สั้นๆเลยนะ ข่าวจีนทั้งหมดที่ออกมาเนี่ยเป็นข่าวดี เป็นข่าวดี 2 แบบคืออะไร 1. จีนไม่สามารถออกข่าวมาทุกวันได้ แล้วเราแบบ จนกลัวแล้วจนแบบ Bitcoin ไปศูนย์มันไม่ใช่นะครับ ข่าวมันก็เหมือนเชื้อแบคทีเรียนะ คือออกมามากๆเนี่ยมันสุดท้ายวัคซีนมันก็ไม่อยู่อะแบคทีเรียมันก็เข้าใจไหมคือแบบคนนักลงทุนรายย่อยก็เริ่มกลัวน้อยลงอะนะก็แบบเอ้ยมันข่าวมันออกมาทุกวันจีนจีนจีนราคามัน ก็อยากจะขึ้นอะมันไม่สนอะนะก็ฉะนั้นออกมาเลยออกมาให้เต็มที่ เพราะมันก็เหมือนกับตอนปี 2017 ที่ตอนนั้นมีปัญหาเรื่องเหมืองขุดก็ออกมาทุกวันออกมาจนคนด้านชา ทีนี้ตอนนี้มีนักลงทุนรายย่อยเข้ามาเยอะ มันก็เลยทำให้เกิด FUD เกิดความกลัวเกิดการขายมากขึ้นนะครับ อันนั้นหนึ่งออกมาให้ด้านชาไปเลย 2. ถ้าเรามองในเชิงลึกเนี่ย จีนไม่ได้กำจัดในเรื่องของ Cryptocurrency เขาต้องการจัดระเบียบในประเทศของเขา นะฮะเขาต้องการจัดระเบียบในประเทศของเขา เพราะฉะนั้น เขามองเห็นแล้วว่านะไอ้คือ ในเรื่องของการขุดนะเพื่อนๆต้องเข้าใจนะครับมือใหม่ เกินครึ่งของการขุด Cryptocurrency การขุด Bitcoin เนี่ยอยู่ที่ประเทศจีนตอนนี้ถ้าดูจาก hash rate ก็ประมาณ 60% และจีนเนี่ยเขาขุดมาตั้งแต่ กำเนิด Cryptocurrency แล้ว นะตั้งแต่ปี 2000 เอาง่ายๆ 2010 เนี่ยเราจะเริ่มเห็นข่าวแล้วจีนมีทำเหมืองทำคือเขาทำอะไรเป็นเรื่องเป็นราวนะทุกอย่างที่ประเทศอื่นๆ คิดค้นประเทศจีนจะมาทำไม่ว่าจะทำให้ดีขึ้นหรือทำเป็น mass ก็ตามนะครับเขาขุดมานานแล้วเพราะว่าเขาเห็นว่านี่คืออนาคต และเราก็ยังเห็นได้ชัดว่า Bitcoin ทำไมมันเคยเป็น 3 บาท ถึงแม้ว่าวันนี้มันจะลงมาเยอะมันก็อยู่ราคาแบบหลักล้านใช่ไหมฮะเขาเห็นแล้วเพราะฉะนั้น เอาล่ะนั่นคือเขาพยายาม ทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้น นะฮะ ข่าวจะออกมายังไงก็ออกมาสุดท้ายเป้าหมายมันก็เนี่ยถ้าดูกราฟนะซูมออกมาก็เห็นว่ามันก็ยังเป็นขาขึ้นอยู่ นะฮะอย่าให้ตรงนั้นทำให้เรากลัวนะ ทีนี้เอาล่ะ มุมมองของคนจีนนะคนจีนก็ ต้องเข้าใจว่าเขา มี Bitcoin เยอะนะฮะถ้าดูจากปริมาณการขุดเอยอะไรเอยเขาก็เฉยๆชิวๆอยู่แล้ว ทีนี้อีกข่าวดีหนึ่งก็จะเป็นในเรื่องของอะไร ในต่างประเทศตอนนี้เดือนที่ผ่านมาเดือน2เดือนที่ผ่านมามีการต่อต้านว่าเฮ้ยถ้าเกิด Bitcoin มาจากจีนผมไม่ต้องการจะซื้อนะ เขาพูดอย่างนั้นเลยนะเพราะเขารู้ว่าเอ้ยมันใช้พลังงานถ่านหินมันอะไรอะไรก็ว่าไปเนี่ยมีผลต่อสิ่งแวดล้อม ทีนี้ก็เป็นเรื่องดีสิครับก็ในเมื่อเจ้าของเหมืองหลายคนเนี่ยไม่ว่าจะเปลี่ยนโซนนิ่งหรือว่าจะใช้ renewable energy หรือแม้กระทั่งย้ายไปประเทศอื่น แล้วมันก็เป็นโอกาสให้ประเทศอะไรทางอะไรสหรัฐอเมริกาแคนาดาหรือแถบสแกนดิเนเวียซึ่ง เขาแทบจะมีนโยบายแบบเฮียบอยู่แล้วในเรื่องของ renewable energy พลังงานทดแทนพลังงานกังหันน้ำอะไรก็ตามเนี่ยนะครับ ก็ยิ่งดี เพราะทุกวันนี้ ความที่มัน 60% ของ hash rate เป็นที่จีนเนี่ย มันทำให้ไอ้โลก Cryptocurrency มันเกือบจะแบบ ไปในทาง centralize แล้ว เราต้องการ decentralize ให้มันกระจายอำนาจไปเยอะๆ ก็ถือว่าเป็นเรื่องดี ทีนี้ ฝั่งของตะวันตกก็จะได้ไม่ต้องมานั่งพูดกันบ่อยๆ ว่า เฮ้ยดูเดจีนขุดเยอะจีนขุดเยอะ ก็ดีก็เขาถ้าคิดว่าเขาแบนก็คิดว่าเขาแบนก็ขุดเอง นะครับ เพราะนั้นนั่นก็คือข่าวที่ ให้เขาคายออกมาให้หมด จะได้หมดเรื่องที่จะคาย จะได้ถึงเวลาที่มัน ราคามันขึ้นสักที เพื่อนๆที่ถือเหรียญอื่นอยู่แล้วติดดอยอยู่เหรียญเล็ก ๆ อะไรก็ตามนะ ตอนนี้ไม่ต้องโฟกัสอะไรเท่าไหร่ โฟกัสกับ Bitcoin เพราะถ้า Bitcoin ไม่ตีกลับมา 50,000 US ดอลลาร์ 60,000 US ดอลลาร์เนี่ยไอเหรียญต่างๆที่คุณไปซื้ออาจจะเป็นเพราะมือใหม่ประสบการณ์ไม่ดีแล้วไปซื้อในช่วง all time high เนี่ย นะ มันก็จะไม่กลับมาแตะที่เดิมมารับเราลงดอยแน่นอน เพราะฉะนั้นโฟกัสในเรื่องของ Bitcoin นะครับโฟกัสในเรื่องของนั้นเราต้องเห็น Bitcoin Recovery หัวเรือตอนนี้ มันมีแผล ถ้าซ่อมหัวเรือเสร็จน้ำมันหยุดเข้ามาแล้วเราค่อยเดินเรือนะครับ เอาล่ะ นั่นก็คือสหรัฐอเมริกาจบจีนพอเข้าใจ ของนโยบายนะฮะอย่างที่ผมเรียนนะ ข่าวนี้มันเป็นข่าวเหมือนกับคนเพิ่งมาดูหนัง เหมือนหนังกลางแปลงอ่ะแล้วคุณเพิ่งมาตอนนี้แบบพระเอกโดนยิงอ่ะ แต่ผมเนี่ยดูมาตั้งแต่ตอนพระเอกปลอมตัวเป็นคนขับรถและนางเอกปลอมตัวเป็นคนใช้แล้วอะนะฮะ เอาละทีนี้มาดูข่าวในเรื่องของฮ่องกง ฮ่องกงเนี่ยผมว่ามีความน่ากลัวกว่าในเรื่องของจีน ถึงแม้ว่าตั้งแต่ปี 1997 เนี่ยสองประเทศนี้ก็คือประเทศเดียวกันอะฮ่องกงคือจีนอะตามคอนเซปต์นะ แต่ข่าวฮ่องกงเนี่ยนะครับเพื่อนๆเนี่ยเขาบอกว่าฮ่องกง is moving forward to ban retail crypto trading ฮ่องกงกำลังเดินหน้าไปที่จะแบน นักลงทุนรายย่อย Cryptocurrency เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น If the proposals turn into law, only professional investors with $1.03 million in their investment portfolio can trade crypto. ถ้าเกิดการนำเสนอเนี้ยมันกลายเป็นกฎหมาย นะครับ คือเขานำเสนออะไร เขานำเสนอว่า จะต้องมีเงินประมาณ 1.03 ล้านดอลลาร์สหรัฐถึงจะเทรดได้ เขากำลังพยายามผลักดันให้ตรงนี้เป็นกฎหมาย เพื่อนๆได้กลิ่นอะไรไหม จะต้องมีเงิน 1.03 ล้านสหรัฐดอลลาร์ถึงจะเทรด Crypto ได้ รายเล็กห้ามเทรด ได้กลิ่นอะไรไหม มันคล้ายๆกับฝั่งขวานของเราไหม ว่าเมื่อไม่นานมานี้เราเพิ่งมีกลิ่นว่า เฮ้ย เจ้าต้องมีเงินเท่านี้ถึงจะเทรดได้ นะครับ เออ นะที่ผมกลัวข่าวฮ่องกงเพราะอะไรเพราะอย่างที่ผมเรียนนะเพื่อนๆก่อนอื่นต้องขอย้ำอีกครั้งข่าวสหรัฐอเมริกาเป็นข่าวเฉยๆคุณเจเน็ตเยเลนออกมานำเสนอ proposal 10,000 เหรียญโอนแล้วต้องรายงานอันนั้นคือข่าวส่วนฮ่องกงอันนี้ก็คือข่าว ว่านำเสนอ ไม่ใช่กฎหมายนะไม่ใช่กฎหมายเวลาไปดูข่าวที่เขาแปลจับคำนี้ให้ดีอย่าให้มันตกใจ นะ ถ้าเกิดกฎนี้มันออกมาเนี่ย มันจะเกิดการระบาดไปทั่วโลก เพราะฝั่งขวาเราก็มีแหยมๆเรื่องนี้ทีแล้วนะจะต้องมีเงินเท่านี้หรือมีใบอนุญาตในการ ปรึกษาการลงทุนเข้าใจในเรื่องของการลงทุนเนี่ยถึงจะเทรดได้ถ้าพูดภาษาชาวบ้านคือถ้าคุณไม่มีเรือลำใหญ่คุณห้ามออกหาปลานะคุณต้องมีเรือลำใหญ่เพราะเนี่ยถ้ามี 1.03 ล้านสหรัฐเนี่ยเขาถือว่าไม่ใช่ retail investor ไม่ใช่นักลงทุนรายย่อยแล้วเขาจะยำเขี่ยรายย่อยออกไป นะฮะ จับตามองให้ดีข่าวนี้ซึ่งผมจะจับตามองให้ดีเพราะว่าอะไรถ้าเกิดว่ามันเป็นกฎหมายขึ้นมามันจะมีผลต่อราคา ส่วนเสียง บนตลาดเนี่ยเสียงข่าวนี้ออกมานะคือ ฮ่องกงเห่งเสงตอนนี้ก็โดนกระทืบพอสมควรนะแดงมาสักพักแล้วนะฮะนี่เสียงบนตลาดสำหรับคนที่เป็นนักเทรดอย่างคนฮ่องกงเนี่ยนะ เขาก็ แน่นอนเขาใช้ VPN อยู่แล้วเช่นกันกับทางจีนทำไมจีนไม่แบนเรื่อง VPN ล่ะจีนรู้นะว่าคนใช้ VPN คนที่เขามาเล่นโซเชียลมีเดียต่างๆเนี่ยเขามาเล่นไม่ได้เหมือนกับอย่างเราๆนะเขาก็ใช้ VPN เขาเทรด Crypto ไหมเทรดสิครับใช้ VPN เอาเหรียญใหญ่ๆบางเหรียญเนี่ยอย่างเอาเหรียญเนี่ยอย่างเอาง่ายๆชิบะอินุเนี่ยที่มัน เหตุผลที่เราหาในเว็บไซต์ไม่ได้เนี่ยนะฮะ ก็ว่ามีใครเป็นหัวโลงของเหรียญเนี่ยก็คือเป็น China based company ก็มาจากจีน นะครับ ก็มีหลายๆอย่างที่แบบเบื้องหลังเป็นของจีนน่ะเช่นกันกับอินเดียในเรื่องของนะฮะ engineer ต่างๆที่ทำโค้ดทำระบบเนี่ยก็มาจากอินเดีย2ประเทศที่แบนในเรื่องของพยายามจะแบนในเรื่องของ Crypto นะเพราะนั้น ข่าวพวกนี้ คนที่ยิ้มที่สุดก็คือเจ้ารายใหญ่ เขาเอามวยหุ้นมาต่อยในมวย Crypto เขารู้ว่าจะซื้อตอนนี้ถูกสุดนะซื้อของถูกเขารู้ว่าข่าวเหล่านี้มันมาทำอะไรกับ emotional มาทำอะไรกับความรู้สึกรายย่อย นะครับ ก็ เนี่ย ก็คือข่าว ในเชิงลึกว่ามันเป็นการนำเสนอ ทั้งสหรัฐอเมริกาทั้งฮ่องกง ส่วนทางจีนเขาจะทำโซนนิ่ง ทุกคนต้องการทำให้ทุกอย่างมันเป็นระเบียบมากขึ้น นะครับคนฮ่องกงเขาก็จะมีฝั่งกลัวถ้ามีฝั่งกลัวว่าเอ้ยอีกหน่อยลงทุนไม่ได้นะครับแต่ว่าก็ใช้ VPN อยู่ดีในการลงทุนนะฮะ เช่นกันกับถ้าอนาคตเนี่ย ประเทศนี้ทำเป็นกฎหมายปุ๊บมันก็จะมีการลาม ถึงเวลานั้นเราค่อยว่ากันอีกทีแต่การ ระบาดของกฎหมายพวกนี้มันจะเกิดขึ้นอยู่แล้ว เพราะกฎหมายไทยเนี่ยเอาง่ายๆเราก็หลักๆเราเอามาจากสหราชอาณาจักรเยอะอยู่แล้ว กฎหมายต่างๆโดยเฉพาะกฎหมายภาษีหรืออะไรเนี่ยคือมันไม่ได้มาตั้งแต่ สมัยอาแซวุนกี้เข้ามาตีเมืองเหนือไม่ใช่อ่ะนะเราส่งคนไปเรียนเราส่งคนไปศึกษาเพื่อที่จะมา implement ใช้กับประเทศเราไม่ว่าจะเป็นส่งไปเรียนที่อังกฤษส่งไปเรียนที่อเมริกาหรือฝรั่งเศสอะไรก็ว่าไปเนี่ย นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือวิดีโอที่ผมอยากจะทำให้เพื่อนเข้าใจว่าอย่าไปเครียดอย่าไปกลัวมองในเชิงลึก ตกผลึกไม่ใช่ดูว่าไอ้คนนี้เอาข่าวมาแปลคนนี้เอาข่าวมาแปลแล้วเป็นอย่างนี้ บทความนี้เขียนอย่างนี้แล้วเป็นอย่างนี้จริงๆแล้วมันมีเรื่องลึกที่คนใหม่ยังไม่เห็นคนใหม่ยังไม่ได้ดูหนังทั้งหมดนะฮะ แล้วผมทำยังไงอ่ะผมเจอข่าวนี้แล้วผมทำยังไงอ่ะผมหาทางออกให้ทำไงอ่ะ ผมไม่ทำอะไรเลยเช่นเดิมเพราะว่าผมเห็นการชักเขย่อเนี้ยมานานแล้วเขาชักเขย่อกันไปชักเขย่อกันมา เพราะผมไม่มีความสามารถที่จะ time the market ภาษาอังกฤษเรียก time the market ว่าเฮ้ยซื้อถูกสุดแล้วขายแพงสุดไอ้ตรงนี้มันเป็นเรื่องที่พูดง่ายนะเพื่อนๆแต่ในเชิงปฏิบัติมันไม่ใช่นะครับเอาง่ายๆมวยต่อยกันนะฝั่งแดงกับฝั่งน้ำเงินเนี่ยเรายังไม่รู้เลยผลลัพธ์มันคือใครอ่ะทั้งที่เราแค่รู้ครั้งเดียวในชีวิตเราดีแล้วอ่ะนะแล้วจะอะไรจะไปรู้ได้ไงตลอดมันขึ้นลงตลอดว่าจะไปขึ้นสูงสุดตรงนี้ต่ำสุดตรงนี้ นะถ้าคุณมีความสามารถนั่นก็คือ สวรรค์ให้คุณแล้วคุณก็เดินทางสายนั้นนะครับซื้อถูกขายแพงแต่ถ้าคุณเป็นคนทั่วไปอย่างคนตาดำๆอย่างเราที่ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ตลาดมันจะขึ้นจะลงเราเหมือนกับใบ้หวยอ่ะ ผมก็อยู่เฉยๆ นะฮะส่วนคุณจะทำยังไงคุณก็จะต้องมีทฤษฎีเป็นของตัวเองไม่ใช่ฟังผมแล้วก็ปฏิบัติตามหรือฟังช่องนี้แล้วปฏิบัติตามฟังอ่านบทความนี้แล้วปฏิบัติตามนะครับจะต้องมีทฤษฎีแต่ละพอร์ตแต่ละการลงทุนไม่เหมือนกันขนาดของพอร์ต ความร้อนความเย็นของพอร์ตก็ไม่เหมือนกันประสบการณ์ที่มาจาก Forex มาจากหุ้นก็ไม่เหมือนกันอีก นะเพราะฉะนั้น มีไอเดียเป็นของตัวเองเอาต่างๆเอาสิ่งต่างๆมาเป็นองค์ประกอบในการลงทุนเข้าใจลึกซึ้ง ถึง การตกผลึกของข่าวว่ามันสุดท้ายแล้วมันคืออะไร นะครับเพราะว่ามันจะมีอีกเยอะในเรื่องของข่าวออกมามาแปลมาพูดจบมากลัวกลัวปุ๊บมาขาย นะฮะ คนที่ยิ้มก็คือเจ้าเขาต้องการ Bitcoin ของเรา เพราะฉะนั้นอย่างเช่นเคยที่ผมเคยเรียน การ์ดอย่าตกทั้งในเรื่องของการลงทุนและในเรื่องของสุขภาพ ขอให้ทุกคนโชคดี ดูต่อไปครับผม